ผมต้อง แสดงความเสียใจด้วยนะครับกับเคสรถบัสไฟไหม้ที่อนุสรณ์สถานนะครับ ที่ปากทางลำลูกกานะครับ ก็ มีวันก่อนนะครับเพื่อนผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะผมออกไปซื้อข้าวผมทำงานอยู่ฟิวเจอร์นี่แหละ แล้วก็โอ้โหรถติดมากๆนะครับผม ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเพื่อนๆต้องแสดงความเสียใจ เป็นอย่างสูงกับครูแล้วก็ น้องนักเรียนที่เสียชีวิตจาก ในกรณีนี้ด้วยนะครับ ก็ในกรณีนี้นะครับผมมองว่า ไม่ควรยกเลิกทัศนศึกษานะครับ อยากให้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ ต้นเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ เราต้องไปแก้ไขและพัฒนาตรงจุดนั้นนะครับ ไม่ใช่พอเกิดปัญหามาแล้วเราจะแบบไม่เอายกเลิก คือมันเหมือนปิดกั้นเกินไปอะครับมันไม่รู้แบบมันไม่รู้จักคำว่าแก้ปัญหา เราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ ลองไปศึกษาที่ต่างประเทศดูผมเห็นเยอะคลิปใน TikTok อะครับ รถบัสนะครับที่ว่ามันจะต้องพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้น มีเทคโนโลยีการ เขาเรียกว่าดับไฟอะไรมันจะมีเทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้ที่มันดับไฟตอนมันเกิดอุบัติเหตุนะฮะมันก็ถ้ามีไฟลุกที่เครื่องยนต์ใช่ไหมผมเคยเห็นอยู่คลิปหนึ่งของต่างประเทศนะแล้วก็ มันจะระบบมันจะฉีดไอ้คล้ายๆถังดับเพลิงอ่ะมันจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์มันจะฉีดดับเพลิงอัตโนมัติ แล้วก็ ในเรื่องของตัวรถเนี่ยต้องทำประตูนะครับ ให้มีทางออกหลายๆทางนะครับ ยกเคสรถบัสนักเรียนของอเมริกานะครับเพื่อนๆเอามาปรับปรุงไม่ใช่ ไปพอเกิดเคสแบบนี้แล้วจะไปยกเลิกห้ามนู่นนี่นั่นมันเหมือนมันปิดกั้นเกินไปแล้วมันไม่รู้จักการแก้ไขปัญหานะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องเสียใจกับเคสนี้จริงๆ แล้วก็ผมไม่มาเขาเรียกว่าไม่สนับสนุนการยกเลิกทัศนศึกษานะครับ ควรจะแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะครับ